าก ผลบุญจะไวมากเลย ให้ทานสามอย่างนี้ ถ้าใครทำได้ครบถ้วนในทุกวัน รับรองรับรองว่าไม่เกินหนึ่งเดือน ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไป โดยต้องทำแบบต่อเนื่องไม่มีหยุด ไม่ประมาทในบุญชาตินี้มีความสุขพบแต่เรื่องดีๆตลอดชาติแน่ นะโยม ให้ทานทั้งสามอย่างไทยทานธรรมทานอภัยทานเนี่ย ให้ทานสามอย่างเนี่ย ถ้าใครทำได้ครบถ้วนในทุกวัน โอ้ นะในทุกวันรับรองว่าไม่เกินหนึ่งเดือนชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไป โดยไม่ต้องทำแบบอ่าโดยต้องนะโดยต้องทำแบบต่อเนื่องไม่มีหยุด ไม่ประมาทในบุญ ชาตินี้มีความสุขพบแต่เรื่องดีๆตลอดชาติแน่ นี่คือการให้ทานอยู่ นะเพราะนั้นโยมเข้าใจการให้ทานนั้นมีสามประเภทหนึ่งไทยทาน เช่นข้าวสุกขนมสดอย่างนี้เป็นต้น ให้อาหาร ให้เครื่องนุ่งห่มให้ยารักษาโรคให้ที่อยู่อาศัย นะก็เรียกไทยทาน สองธรรมทานก็คือให้ธรรมะเป็นทานเหมือนอาตมามานั่งให้ทุกเช้า หรือเปิดสถานีวิทยุสถานีหลวงพ่อฉันเนี่ย ที่ตั้งอยู่ที่วัดอุตภเปาเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมง เพราะบางทีสถานีอื่นนะเลขมันตรงกันมันก็เบียดพอเขาปิดสถานีสี่ทุ่ม สถานีของวัดอุตภเปามันก็จะดังเพราะฉะนั้นวัดอุตภเปาจึงให้ธรรมะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นี่คือให้ธรรมะเป็นทานอยู่ เพราะการให้ธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง ประการที่สามอภัยทาน เอออย่าโกรธอย่าเกลียดอย่าเครียดอย่าแค้นอย่าโกรธกันนานอย่าเกลียดกันนาน อย่าเคืองกันนานๆไม่เป็นประโยชน์ มันเป็นโทษแก่เรา นะ ใจเราก็จะเศร้าหมองใจของเราก็จะขุ่นมัว ใจของเราจะไม่ใส เหมือนกับเราเนี่ย โอ้ยอย่าไปพูดถึงคนนี้แล้วพูดแล้ว มันเคืองมันโกรธมันเกลียดมันเครียดมันแค้น เนี่ยสำคัญนะโยมการให้อภัยไม่ใช่เรื่องที่ นะฮะวัดก็พยายามเขียนเขตอภัยทาน ก็สอนให้เราให้รู้จักให้อภัยกัน นะนี่คือเมื่อเราให้ทานสามอย่างนี้แล้วถ้าใครทำได้ครบถ้วนในทุกวัน รับรองว่าไม่เกินหนึ่งเดือนชีวิตของท่านก็จะเปลี่ยนไป โดยต้อง ทำแบบต่อเนื่องไม่มีหยุด ไม่ประมาทในบุญชาตินี้มีความสุขพบแต่เรื่องดีๆตลอดชาติแน่ เออ เพราะชาติของเราแต่ละท่านไม่เท่ากันนะโยม เกิดมาชาติหนึ่งก็จริง นะที่ ยกตัวอย่างว่าเกิดมาเป็นหมาห้าร้อยชาติที่เขาทำนายใครที่ทำไม่ดีผิดศีลผิดธรรมเกิดเป็นหมาห้าร้อยชาติบางที เกิดมาเป็นลูกหมาอยู่ในท้องคลอดมาแล้วตายนั่นก็คือหนึ่งชาติ บางทีเกิดมาสามวันห้าวันตายนั่นก็คือหนึ่งชาติ เกิดมาหนึ่งปีตายก็หนึ่งชาติเกิดมาสิบห้าปียี่สิบปีมันตายหมาเนี่ย มันก็หนึ่งชาตินับหนึ่งชาติอยู่คนเราก็เหมือนกัน จะร้อยปีอยู่ถึงร้อยปีก็หนึ่งชาติแปดสิบปีก็หนึ่งชาติ สิบห้าสิบหกปีก็หนึ่งชาติ นะเอออยู่ในครรภ์ตายก็หนึ่งชาติ ออกมาแล้วตายก็หนึ่งชาติ เนี่ยโยม นับชาติอย่างนั้นโยม เพราะนั้นเอา ตลอดชาติแน่ก็คือไม่ว่าเราจะอยู่ เราก็พบแต่เรื่องดีๆอยากได้เรื่องดีแต่ไม่ทำเหตุ อยากจะหวังแต่ผลคงไม่ได้พระบอกแล้วว่าไม่ได้ นะอยากได้ดีแต่ไม่ทำดีหน้าขำหนอนะโยม อยากมีบุญแต่ไม่เคยทำบุญเลย อยากรวยให้ทำทานไม่เคยใส่บาตรสักช้อนสักพีนี่โยม เพราะมันหวงนะโยมข้าวช้อนหนึ่งทัพพีหนึ่งยังให้ใครไม่ได้โอ้ยพระ เอาไปทิ้ง เอาไปทำไมมากมายโอ้ยไม่ได้นั่นคือ เราเป็นคนตนี คือคนที่หวงเขาไว้ ข้าวช้อนหนึ่งทัพพีหนึ่งยังให้ไม่ได้ก็อดเถอะ ถ้าเราหวงนั่นคืออดหมดมันก็ไม่มา ถ้าเราไม่หวงเราก็จะไม่อดหมดมันก็มาใหม่เรื่อยๆเหมือนอาตมาบอกผู้เป็นพ่อค้าค้าขายจะขาขายฮะร้านธรรมดาทั่วไปถ้าไม่ให้ทานเนี่ย ไม่ค่อยมีเสน่ห์หรอก ต้องให้ทานเขาไว้เช้าขึ้นมาให้ มันหวงเนี่ยมันคือไล่ให้มันคือเรียก นะ ถ้าเราไม่หวงเราก็ไม่อดหมดมันก็มาใหม่ไม่เรื่อยๆเพราะนั้นทำทานเพื่อประโยชน์เพื่อคนหมู่มากบุญมากโยม พระอาตมาเนี่ย วันที่ยี่สิบเป็นต้นไปถึงวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย ทำทานเพื่อประโยชน์ ประโยชน์นั้นไปตกกับใครอ่ะ ก็ตกแต่ผู้ปฏิบัติ ปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ บุคคลจะรู้ได้เฉพาะตนเมื่อเรามาปฏิบัติในทานในศีลในภาวนา ได้มาสวดมนต์ไหว้พระได้มาเดินจงกรมได้ยืน รู้ตัวนั่งรู้ตัวอะไรเนี่ย นะก็เรียกว่า ทำเพื่อประโยชน์ จัดให้มีเพื่อประโยชน์ และเพื่อคนหมู่มากด้วยฉะนั้น เรามาให้ทานเพื่อคนหมู่มากคนหมู่มากจะมาอยู่รวมกันทั้งพระทั้งโยม นะทำทานเพื่อประโยชน์เพื่อคนหมู่มาก นะ บุญมันก็มากโยมบุญมากแน่ นะบุญมากแน่เพราะฉะนั้นเอาเดี๋ยวประชาสัมพันธ์หน่อยโยม นะมันมีเจ้าภาพภัตตาหารต้มนะในวันที่ยี่สิบมีนาคมเนี่ย ก็มีโยมฉลวยผู้อยู่สุขนายพนัสหรือว่าเจ๋งผู้อยู่สุขโยมโอภาสเพชรไทยโยมสุภาพรฉายแก้ว โยมขนึงโยมละเอียดจิตตกูลโยมสวัยคำวิลานนท์ เอ้าไม่ใช่ <laughs> โยมสวัยคำนนท์ขออภัยนะวันที่ยี่สิบนะ ก็เจ้าภาพภัตตาหารต้มเช้า แล้วก็ มีวันที่ยี่สิบห้า เอ๊ะวันที่ยี่สิบสามของใคร นะ โยมเจ้าภาพก็ต้มวันไหนบอกด้วยนะโยมนะส่วนโยมที่เป็นเจ้าภาพนะเอ่อบริจาคเงินมาให้คณะกรรมการต้มก็นะอนุโมทนานะโยมนะ เออหลายๆท่าน วันที่ยี่สิบหก นะวันที่ยี่สิบหกนี่ก็ นะเอ่อโยม นะมนัสคำเขียน โยมประมวลหรือโยมอึ่งจันเชื้อโยมดงมั่นเหมาะนสเกสรพดุงลาภโยมเปรมใจอุ่นหลงโยมพยาวเพชรไทย และคณะศรัทธา แล้วก็โยมบุญธรรม นะโยมป้าน้อยโยมบุญธรรมอาจหารแล้วก็โยมป้าแมว นึ่งในใครคนชื่อพี่น้อง พร้อมพี่น้องเนี่ยก็วันที่ยี่สิบห้านะโยมเจ้าภาพภัตตาหารต้ม นะเอ่อเจ้าภาพภัตตาหารต้ม นะเออ ตอนเพล เจ้าภาพภัตตาหารตอนเพลสลับไปสลับมานะวัดคลองแขกคณะของวัดคลองแขกก็วัดวังสำโรงวันที่ยี่สิบห้านะโยมนะที่จะมา ใส่บาตรทำบุญ นะ แล้วก็เจ้าภาพภัตตาหารต้ม โยมบุญล้ำโยมประมาณคำเขียนพร้อมครอบครัววงศาคณาญาตินะวันที่ยี่สิบเจ็ดนะโยม นะส่วนวันที่ยี่สิบเก้าเช้าเพลก็จะเป็น นะเจ้าภาพก็คือโยมพี่เพียงละวีอภิรักษ์สัตยากุลพร้อมพี่ๆน้องๆทั้งเจ็ดคน นะก็จะทำบุญอุทิศให้กับพ่อแม่ด้วยนะก็อนุโมทนาประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะ เออแล้วก็ส่วนมากโยมก็ฟังแผ่นสปอตนะ แผ่นสปอตนะ เอามาถึงว่าทำทานเพื่อประโยชน์เพื่อคนหมู่มาก เพื่อคนหมู่มากบุญมันมากบุญมาก การทำบุญทำทานเพื่อประโยชน์แก่คนหมู่มากนั้น เป็นบุญใหญ่หนุน นะเป็นบุญใหญ่หนุนให้มีทรัพย์เร็วมาก นะใครไม่มีทรัพย์ทำไมทำบุญหายาก เหนื่อยไปทุกวันหมดไปทุกวันเลยแหละ นะเออบางคนชอบเหนื่อยแต่ไม่ชอบทำบุญแต่อย่างนั้นเหนื่อยไม่ว่า ไม่ทำบุญก็ไม่เป็นไรเหือแตกเหือแตงทุกวันนั่นแหละคนไม่มีบุญ นะเพราะเราไม่เคยทำบุญเนี่ยไอ้บุญเนี่ยเราทำหรือไม่ทำเนี่ยไม่มีใครจะรู้กับเราแต่เราทำเราก็รู้ เราไม่ทำต่อไปโกหกใคร ใจมันก็ยังโกบอก บอกโอ้ยไปโกหกเขาทำไมไม่ได้ทำตักบาทไม่ได้ทำตักปิ่นโต ไม่ได้ทำตักช้อนเนี่ย แล้วโกหกใคร คนอื่นอาจเชื่อแต่โกหกใจของตนเองไม่ได้เพราะฉะนั้นทำซะโยม นะเป็นบุญใหญ่หนุนให้มีทรัพย์สินเร็วมากการทำบุญทำทานเพื่อประโยชน์แก่คนหมู่มากนั้นเป็นบุญใหญ่หนุนให้มีทรัพย์ หนุนให้มีทรัพย์เร็วมาก นะเออก็มีเจ้าภาพน้ำแข็งตลอดงานก็คือโยม ยงยุทธโยมน้ำทิพย์ม่วงแจ่มพร้อมครอบครัวมีแม่ชะแลมม่วงแจ่มอย่างเงี้ยแล้วก็แม่ของ โยมน้ำทิพย์ม่วงแจ่มด้วย นะเออก็จะเป็นเจ้าภาพนะเออ เจ้าภาพ น้ำแข็งตลอดงานนะโยมอนุโมทนา แล้วก็เจ้าภาพน้ำปานะก็มี โยมมานพโยมลำพองก้อนแก้วแล้วก็ โยม สมใจโยมอัมพรอินตมะนะพร้อม ครอบครัวเนี่ยโยมแต่เป็นเจ้าภาพเรียกว่าเจ้าภาพรองอะไรมาขาดเหลือก็จะเสริมนะ ทุกวัน ก็อนุโมทนาขอให้พึงสังเกตอะไรอย่างหนึ่ง ขอให้พึงสังเกตอะไรอย่างหนึ่งคนที่รวยนั้นทำไมมักชอบทำบุญ นะคนที่รวยนั้นทำไมมักชอบทำบุญกับพระเถระผู้ใหญ่หรือพระผู้มี วัดปฏิบัติดี ก็เพราะเขารู้ว่าท่านเหล่านั้นเป็นผู้นะก็เพราะท่านเหล่านั้นเป็นผู้มีเป็นเนื้อนาบุญสูงนะ เพราะ เมื่อท่านเหล่านี้รับทานมาแล้วท่านจะ รีบนำปัจจัยเหล่านั้นไปสร้างบุญต่อ ไปสร้างบุญต่ออยู่ เพราะนั้น ขอให้พึงสังเกตอะไรอย่างหนึ่งคนที่รวยนั้นทำไมมักชอบทำบุญ ทำไมจึงมักชอบทำบุญกับพระเถระผู้ใหญ่หรือพระที่ผู้มีวัดปฏิบัติดี ก็เพราะเขารู้ว่าท่านเหล่านั้นเป็นผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญสูงเป็นผู้มีเนื้อนาบุญสูงเพราะเมื่อท่านเหล่านี้รับทานมาแล้วท่านจะรับท่านจะรีบนำปัจจัยเหล่านั้นไปสร้างบุญกุศล ทั้งสร้างพระสร้างโรงพยาบาลสร้างวัดโรงเรียน หรือสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ เหมือนหลวงปู่ทองดีท่านทอดกฐินปีนึง บางทีก็เป็นร้อยล้านอย่างเงี้ย ท่านก็เอาไปสร้างโรงพยาบาลเห็นไหมสร้างวัดสร้างโรงเรียน หรือสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ สงเคราะห์คนหมู่มากบุญนั้นก็ ออกดอกออกผลมาก และผู้ที่ทำทานก็จะได้บุญมากขึ้นมากขึ้น เพราะ ทุกคนที่มากราบไหว้มาแสวงบุญหรือใช้บริการนั้น เขาจะรู้สึกขอบคุณมีการอนุโมทนา มีการอนุโมทนาบุญนั้นตลอดเวลา จากหนึ่งเป็นสิบจากสิบเป็นร้อยจากร้อยเป็นหมื่นจากแสนเป็นล้านไม่รู้จบ ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าบุญเพิ่มออกมานะ บุญเพิ่มออกมาและขอแนะนำให้ท่านทั้งหลายหมั่นสร้างบุญใหญ่บริจาคทานกับโครงการในพระราชดำริต่างๆของในหลวง เงินทุกบาททุกสตางค์นั้นใช้เพื่อคนหมู่มากนะหกสิบเนี่ยคนหมู่มากทั้ง หกสิบเจ็ดสิบล้านคนแล้วลองนึกดูว่า ทานที่ทำบุญที่สร้างก็จะเกิดอานิสงส์มากแค่ไหน หรือมันสร้างกับผู้มีคุณธรรมสูงผู้ปฏิบัติธรรมหรือ ใครก็ตามที่มาบอกบุญก็ได้ขอให้ท่านร่วมสร้างบุญไปเถิดเพราะอานิสงส์บุญนั้นยิ่งใหญ่ เกินกำลังที่เรา ที่เราผู้เป็นปุถุชนจะคาดถึง นะวันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนอยู่ แล้ววันพรุ่งนี้ก็จะต่อว่าสุขและร่ำรวยเพราะชอบชักชวนคนอื่นให้สร้างบุญ ให้สร้างบุญทำทานอยู่นะสุขและร่ำรวยเพราะชอบชวนคนอื่นให้สร้างบุญทำทานอยู่ เอาเวลาจะไม่พอสำหรับนิทานนะวันนี้นิทานกตัญญูร้อยเรื่อง ก็มาถึงเรื่องที่สี่สิบสามอยู่ นะเรื่องที่สี่สิบสามประเทืองโพแก้วนะ เอ่อเพิ่มศักดิ์นะ กำลังชมอยู่นะวัดน้ำจนเหนือนะอยู่ที่ไหนตอนเนี้ยโหนั่งรถแทบทุกวัน <laughs> เออเอาเถอะทำไปเถอะ <laughs> เออ อานันทเศรษฐีนะเรื่องที่สี่สิบสามวันเนี่ย อานันทเศรษฐีสอนบุตรให้ตนี อานันทเศรษฐี สอนบุตรให้ตนีตายแล้ว เกิด เป็นมนุษย์อัปรักษ์โอ้อัปรักษ์เดี๋ยว อัปลักษณ์ สอนอานันทเศรษฐีสอนบุตรให้ตนี ตายแล้วเกิดเป็นมนุษย์อัปลักษณ์โยมอัปลักษณ์โยม รู้จักคำว่าอัปลักษณ์ไหมล่ะโยม นะ ในกรุงสาวัตถีมีเศรษฐีคนหนึ่งชื่ออานนท์อานันท์หรืออานนท์ อานันทะหรืออานันทะอานันอานนทะ นะเขามีทรัพย์มากถึงแปดสิบโกฏก็จริงแต่ก็ตนีแต่ก็ตนี นะไม่ให้อะไรอะไรแก่ใครง่ายๆ นะเออเขามีทรัพย์แปดสิบโกฏก็จริงแต่ก็ตนีจัด แต่ก็ตนีจัด นะไม่ให้อะไรอะไรแก่คนง่ายแก่ใครง่ายๆ เศรษฐีจะให้พวกญาติที่อยู่ ทำการงานกับตน ประชุมกันทุกๆครึ่งเดือน นะเศรษฐีจะให้พวกญาติที่อยู่ ทำงานกับตนเนี่ยประชุมกันทุกๆครึ่งเดือนแล้วกล่าวสอนว่ามูลสิริ นะคือลูกชายคือมูลสิริเนี่ย ผู้เป็นบุตรชายเนี่ยมูลสิริผู้เป็นบุตรชายและพวกญาติว่า อย่าคิดว่าทรัพย์จำนวนสี่สิบโกฏ ที่ ทรัพย์จำนวนสี่สิบโกฏนี้มากมายนะ มีทรัพย์แปดสิบโกฏบอกลูกและญาติว่ามีอยู่สี่สิบปกปิดไว้สี่สิบ เจ้าเป็นลูกของเราไม่ควรให้ทรัพย์ที่มีอยู่ให้หมดสิ้นไป ควรหาทรัพย์ใหม่มาเพิ่มให้มากๆขึ้น ถ้าเจ้าช่วยถ้าเจ้าใช้จ่ายไปครั้งละหนึ่งกหาปณะหนึ่งนะถ้าเจ้าใช้จ่ายไปครั้งละหนึ่งกหาปณะ หนึ่งกหาปณะทรัพย์ก็ย่อมล่อยหลอลงไปลงไป ล่อยหลอลงไปลงไป จนหมดสิ้นไปได้เหมือนกัน เจ้าควรนึกถึงคำที่ นะเจ้าควรนึกถึงคำที่คนโบราณสอน ต่อๆกันมาว่า ผู้ฉลาดพึงสังเกตความสิ้นไปของยาหยอดตา นะยาหยอดตาเนี่ยแม้จะหยอดทีละหยดมันก็หมดได้ นะใช้แล้วค่อยๆหมดไป นะใช้เนี่ยยาหยอดตาใช้แล้วมันก็ค่อยๆหมดไป การก่อรังของตัวปวกทั้งหลาย นะเออให้ดูการก่อรังของตัวปวกทั้งหลาย มาค่อยๆสะสมดินจนเกิดเป็นจอมปลวกใหญ่ และการรวบรวมน้ำหวานของพวกผึ้ง จนเป็นรังใหญ่ให้กำเนิดผึ้งมากมาย เมื่อเห็นความหมดไปและความมีมากขึ้นมากขึ้น ดังกล่าวแล้ว พึงอยู่ครองเรือนพึงอยู่ครองเรือน นะชี้เห็นว่าเออยาหยอดตาแม้จะหยอดทีละหยดมันก็หมดแล้วมันก็ค่อยๆหมดไปนะโยม นะอานันทเศรษฐีสอนลูกนะไอ้ดูอย่างพวกปวกเห็นไหมล่ะมันคาบดินมาทีละน้อย มันก็โตทำให้จอมปลวกใหญ่ขึ้นหรือการ รวบรวมของน้ำหวานของผึ้งเนี่ยอันก็ขนมาทีละเล็กทำให้ผึ้งเป็นรวงเป็นรังแล้วก็ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีการให้กำเนิดลูกหลานมากมายขึ้นได้ เมื่อเห็นความหมดไปและความมีมากขึ้นมากขึ้นดังกล่าวแล้ว พึงอยู่ครองเรือน นะพึงอยู่ครองเรือนตลอดเวลาที่เป็นผู้นำครอบครัว นะตลอดเวลาที่เป็นผู้นำครอบครัว อานันทเศรษฐีไม่เคยบอกให้ ไม่เคยบอกที่ซ่อนทรัพย์ห้าแห่ง ไม่เคยบอกเลยโยมเพราะว่าบอกลูกก็มีทรัพย์สี่สิบโกฏแต่ตนเองมีแปดสิบโกฏไม่เคยบอก นะอานันทเศรษฐีไม่เคยบอกที่ซ่อนทรัพย์ห้าแห่งแก่ลูกเลย เพราะความไม่ไว้ใจบุตร นะเพราะความไม่ไว้ใจบุตรและความหวงแหนทรัพย์ จิตใจเขาถูกนะจิตใจเขาถูกมนทินคือความตนีกุ้มลุมอยู่คือความตนีกุ้มลุมอยู่ เมื่อเศรษฐีตายแล้วไปเกิดในท้องของนางจันทาน เมื่อเศรษฐีตายแล้วไปเกิดในท้องของคนจันทานคนหนึ่งในหมู่บ้านของคนจันทาน พระเจ้าประเสนทิโกศลทรงทราบข่าวอานันทเศรษฐีตายแล้ว ทรงสถาปนามูลสิริเสนะทรงสถาปนาลูกชายของอานันทเศรษฐีชื่อมูลสิริผู้เป็นบุตรชาย ให้เป็นเศรษฐีแทนบิดา นับแต่นับตั้งแต่อดีต นะนับตั้งแต่อดีตอานันทเศรษฐีเกิดอยู่ในครรภ์แม่ นับแต่อดีต อานันทเศรษฐี เกิดอยู่ในครรภ์แม่คนในหมู่บ้านคนจันทานก็พากันเดือดร้อน เนี่ยเรียกว่าคน ตนี ไปเกิดเป็นลูกใครแล้วทำให้ คนพ่อแม่เดือดร้อนคนในหมู่บ้านพลอยเดือดร้อนไปด้วย คนไม่มีบุญนะโยม นะ เออออกจากออกรับจ้างทำงานก็ไม่ได้ค่าจ้าง ทั้งไม่มีใครใครว่าจ้าง อาหารที่จะนำมาเลี้ยงครอบครัว ก็ขาดแคลนลง หัวหน้าจันทานประชุมพวกจันทานแล้วกล่าวว่า ในหมู่บ้านของพวกเราต้องมีคนกาลกินี นะต้องมีคนกาลกินีมาอยู่แน่ๆแล้วจัดการจับสลากหาคนกาลกินี แล้วจัดการจับสลากให้เขาจับสลากกันนะโยมใครจะเป็นกา กาลกินีโยมเป็นคนที่นะ ไม่มีบุญนะโยม นะเรียกว่าพอมาเกิดเป็นลูกแล้วพ่อแม่ก็ได้รับความลำบากไปรับจ้างใครเขาก็ไม่จ้าง หรือไปจ้างแล้วก็ไม่ได้ค่าจ้าง อาหารที่จะนำมาเลี้ยงครอบครัวก็ขาดแคลน หัวหน้าจันทานประชุมพวกจันทานแล้วกล่าวว่าในหมู่บ้านของพวกเราเนี่ย ต้องมีคนกาลกินีอยู่แน่ๆแล้วจัดการจับสลากให้คนละกาลกินีนะแล้วก็แล้วจัดการให้จับสลากหาคนกาลกินี ซึ่งมารดาของทารกจับได้ สลากกาลกินีจึงถูกชาวจันทานขับไล่ออกจากหมู่บ้าน เห็นไหมล่ะโยม ถึงขนาดขับไล่ออกจากหมู่บ้าน มารดาประสบความลำบากอย่างยิ่งนักโยมมารดาประสบความลำบากอย่างยิ่งนักเที่ยวขอเขากินอดอดอยากอยากจนถึงวันคลอด จนถึงวันคลอดทารกก็คลอดออกมามีหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว คือมือเท้าตาหูจมูกและปาก ไม่อยู่ในตำแหน่งที่ควร ไม่อยู่ในตำแหน่งที่ควรเป็นอย่างผู้คนทั่วไป เด็กทารกเด็กทารกมีรูปร่างพิกลพิการ มองดูแล้วเหมือน ปีศาจเหมือนปีศาจ กันนั้นมารดาก็ยังไม่ทิ้งบุตรนี่แหละไม่มีความรักใดจะยิ่งใหญ่เกินความรักของผู้เป็นพ่อเป็นแม่อยู่ ไม่มีความรักใดอยู่ กรรม กันนั้นมารดาก็ยังไม่ทิ้งบุตร ยังรักบุตรแม้ตัวเองจะหากินฝืดเคืองก็ตาม วันไหนนางนำ ลูกไปขอทาน หรือรับจ้างทำงาน จะไม่มีใครให้ทาน หรือไม่มีใครจ้างทำงานนางต้องทิ้งลูกไว้ในบ้าน แล้วไปคนเดียวจึงจะได้ค่าจ้าง เมื่อลูกเติบโตพอเที่ยวขอทานได้แล้วมารดาก็ตัดสินใจทิ้งลูก มารดาก็ตัดสินใจทิ้งลูกส่งกระเบื้อง ขอทานสำหรับขอทานให้ลูกส่งกระเบื้อง นะสำหรับขอทานให้ลูกแล้วกล่าวสอนว่าเพราะเจ้า แล้วก็กล่าวสอนว่าเพราะเจ้าแม่จึงพบกับความลำบาก นะเพราะเจ้าแม่จึงพบความลำบากมากบัดนี้แม่ ไม่อาจเลี้ยงเจ้าได้อีกแล้ว ในกรุงสาวัตถีนี้มีคนจำนวนมากตั้งโรงทานเลี้ยงคนกำพร้า และคนเดินทางเจ้าจงเที่ยวไปตามโรงทานเหล่านั้น รับอาหารเลี้ยงชีพนะรับอาหารเลี้ยงชีวิตเถิดนะ แล้วละทิ้งลูกไปทั้งน้ำตา เด็กน้อยถือแผ่นกระเบื้องเที่ยวขอทานไปตามสถานที่ต่างๆดำรงชีพอยู่ได้จนทุกวัน นะ เด็กนั้นเดินไปถึงเรือนของอานันทเศรษฐี นะ เด็กนั้นเดินไปถึงเรือนของอานันทเศรษฐีคือเรือนของตนเองเนี่ย นะซึ่งมีมูลสิริเนี่ยเป็นเศรษฐีแทนเพราะพ่อตายพ่อก็ชื่ออานันทเศรษฐีโยม นะ เออ เด็กนั้นเดินไปยังเรือนของอานันทเศรษฐีเห็นเรือนแล้วเกิดระลึกชาติ เห็นเรือนแล้วเกิดระลึกชาติ ได้ นะเห็นเรือนแล้วเกิดระลึกชาติได้ ว่าบัดบ้านนี้เคยเป็นบ้านของเรา บ้านนี้เคยเป็นบ้านของเราเราเคยเป็นเศรษฐีเป็นเจ้าของเรือนและทรัพย์สินมากมาย นะและทรัพย์สินมากมายแล้วเดินผ่านประตูต่างๆเข้าไปด้วยความคุ้นเคย จนพบกับอดีตบุตรขอจนพบกับอดีตบุตรชายคือมูลสิริเดินสวนออกมา มูลสิริเห็นแล้วตกใจกลัวร้องเสียงลั่นบ้าน คนในเรือรีบมาดูเห็นเด็กแล้วก็หวาดกลัว หายตกใจแล้วกล่าวขับไล่ออกไปจากเรือน เมื่อเด็กเดินออกไปช้าก็ช่วยกันโบยตีและจับโยน ไว้ที่กองขยะ แล้วจะจับโยนทิ้งไว้ที่กองขยะ ขณะนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จมาบริเวณนั้น พร้อมกับพระอานนท์พอดีทอดพระเนตรเห็นเด็กแล้วตรัสให้พระอานนท์ ไปเชิญมูลสิริออกมาพบ นะแล้วก็ให้พระอานนท์ไปเชิญมูลสิริออกมาพบประชาชนเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาก็พากันห้อมล้อมดู มูลสิริ มาเข้าเฝ้าแล้วพระพุทธเจ้าตรัสถามว่าท่านเศรษฐี ท่านรู้จักเด็กคนนี้ไหม ท่านเศรษฐีท่านรู้จักเด็กคนนี้ไหม ทูลว่าไม่รู้จักตรัสว่าเด็กคนนี้คืออานันทเศรษฐี บิดาของท่าน เศรษฐีไม่เชื่อ นะเศรษฐีไม่เชื่อพระศาสดา นะ เศรษฐีไม่เชื่อพระศาสดาพระศาสดาตรัสว่า นะเอาเด็กคนนี้คืออานันทเศรษฐีบิดาของท่าน เศรษฐีไม่เชื่อ พระศาสดาตรัสว่าบัดนี้